โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วย วันนี้มาอยู่กับผมแทนคุณ นะ ตอนนี้เรามาอยู่กันในเกม Kingdom แบบคลาสสิก อันนี้เป็นเกมฟรีนะฮะ ซื้อไปดูใน stream ได้ นี่ผมก็ไปดูมา เป็นเกมฟรีผมเลยหยิบมาเล่น นะฮะ เป็นเกมแบบคล้ายๆ8บิตนะ ไม่รู้เสียงเกมดังไปหรือเปล่า เกมนี้ไม่ได้ใช้เมาส์นะ ใช้ WASD กับ ตัวอักษรไอตัว อันนี้ก็ได้แบบขึ้นลงซ้ายขวาอ่ะฮะ อันนี้เขาบอกเลย โอเค ตอนนี้เราได้รับบทเป็นพระราชา องค์หนึ่งที่ บอกว่ามาจากอาณาจักรที่ล่มสลาย อ่ะฮะ นี่ อันนี้ชื่อเกมนะ Kingdom เราจะเป็น ราชาขี่ม้า มันคือเสียงเพลงเบาลงหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค เข้าเรื่องคือ เราจะได้รับบทเป็นพระราชาองค์หนึ่งที่ขี่ม้าเหมือนหนีมาจากอาณาจักรตนเองอะอาณาจักรตนเองโดน อะไรบางอย่างพังจนล่มสลายไปแล้ว ก็เลยย้ายถิ่นฐานมาตั้งอาณาจักรใหม่ ประมาณนั้นฮะ โอเคเขาก็จะสอนให้เราแบบว่าสร้างอาณาจักร อันแรกก็คือ กด ลงข้างล่างแบบฮะ เพื่อจุดไฟ โอเค แล้วก็เอาเงินเนี่ยให้พวกนี้คนไร้บ้านนะ เหมือนเราต้องใช้เงินเป็นตัวหลักเลยนะ เกมเนี้ย ก็ มีตรงนี้เป็นร้านขายค้อนกับร้านขายธนูเนาะ ก็ซื้อธนูให้ประชาชนเราก่อน1คันกับค้อน อุ้ยเงินตกเงินตก เก็บเก็บเก็บกระต่ายกินเหรียญ โอเค มันมีหน้าที่2อย่างนะตอนนี้ โอเค คนที่เป็นธนูนี่ก็ไล่ยิงกระต่ายเนาะ เพื่อ โอ้โห โคตรแม่นเลย โอ้โห มันไกลขนาดนี้ยังยิงไม่โดนอีก โอเค โอเค เขายิงกระต่ายแล้วเขาได้เงินพอเราเดินไปไถเงินได้เลย คือตัวทำเงินหลักเราตอนต้นเกมก็ได้เป็นพวกนี้แหละนะ ธนู โอเค เราจะมาเริ่มสร้างกำแพงเพื่อกัน พวกปีศาจซะก่อน อันนี้ผม ลองเล่นไปแล้วนะ เพิ่งเริ่มเกมใหม่เลย เล่นพร้อมกันเนาะ แล้วให้นายช่างเราสร้างกำแพง แล้วก็เหมือนจะให้เราสร้างตรงนี้ใช่ไหม What Building Defense อะไรสักอย่าง เดี๋ยวไปสร้างฝั่งนู้นด้วยดีกว่า เพื่อความปลอดภัย ตรงนี้ นี่ แล้วก็สร้างเป็นหอคอยได้แล้วตรงเนี้ย ตรงหินนะ เอาเงินมา ช่างไม่ยอมมา ช่าง โอ้ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจก่อน อุ๊ย จะมืดแล้ว มีแคมป์หรือเปล่า นี่ มีแคมป์ด้วย โยนเงิน นี่เน่ โยนเงิน นี่เน่ เร็วรีบวิ่งเข้าอาณาจักรข้าซะ คงจะเรียกว่าเป็นแคมป์คนไร้บ้านมาอยู่มากกว่ามั้งเนี่ย มันยังไม่มีบ้านสักหลังเลยอะ ดูดิ เรียกว่าอาณาจักรไม่ได้ด้วยซ้ำนะ โอเค สร้างเป็น หอคอยเนาะ แล้วก็เสียงเพลงดังอีกแล้ว น่าจะกลบเสียงผมเลยอะ ผมจะ พูดแบบดังๆ เงินจะหมด เหลือ2เหรียญ จังหวะนี้ก็ คนว่างงานก็จะวิ่งมาเอาของที่เราแล้วทำการสั่งให้ สั่งเขาทำไว้นะ อย่างเช่นค้อนกับธนูเนี่ยเราก็ต้องสั่งเขาทำ เพื่อให้คนอาณาจักรเราใช้ เป็นเหมือนอาชีพ เราต้องสร้างอาชีพให้คนพวกนี้ โอเค เขาก็จะมาประจำตำแหน่ง ไม่รู้ว่ามันจะมีพวก ปีศาจมาหรือเปล่า ไม่น่ามีเนาะ คืนแรกมีหรือเปล่า มาแล้วมาแล้ว เอื้อ โดนนัดเดียวตาย ไอ้นี่ก็แม่นเกิน คนเมื่อกี้ไม่แม่นเลย ยิงกระต่ายแบบใกล้แค่นี้ยังไม่โดน แต่คนนี้นี่ วิ่งมาแบบด้วยความเร็วแสง ยิงแปะตาย โคตรแม่นนะ ชื่นชม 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 รอเช้า รอเช้า ก็พอเช้ามันก็จะมีกล่องโผล่มาตรงแคมป์ไฟเนาะ มันจะเป็นกล่องเงิน เนี่ย มาละ มันจะเป็นเหมือนโบนัสทุนการสร้างเมืองเรา เฉยๆ ถ้าเกิดเมืองเราไปได้ไกลแล้วแบบว่า รุ่งเรืองแล้วเงี้ย มันจะให้น้อยลง ก็จะสำรวจ ต้องเริ่มสำรวจ เจอแคมป์อีกแล้ว ช่วงนี้ก็เกณฑ์คนเข้าประเทศก่อน เอาเจอกล่องฟรีให้ อันนี้เป็นพ่อค้าเล่เนาะ เขาจะ พาลามา เราสามารถให้เหรียญ4เหรียญเขาเพื่อให้เขาเอาของไปเติมให้ได้ เขาจะสุ่มเติมเนาะ อย่างเช่นตอนนี้เรามีค้อนกับธนู เขาจะสุ่มเติม เติมค้อนหรือไม่ก็ธนู อันนี้เป็นประตูวาร์ปเนาะ ประตูวาร์ป มันเป็นประตูเกิดของพวกปีศาจอะ เดี๋ยวเราต้อง อัปเกรดเมืองเป็นอัปเกรดอาณาจักรให้มันดีๆ แล้วก็ พายกพลมาตีประตูวาร์ป ตอนนี้ม้าก็เริ่มเหนื่อยแล้ว ม้าหอบ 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 ก็ช่วงนี้ไม่ได้ cast เกมอะไรมาก รู้สึกว่ามันจะเหนื่อยๆนิดหน่อย ก็เลยไม่ค่อยได้ทำเนาะ เอาเงินไป หล่อเท่ โอเค ม้าเหนื่อย ม้าไม่ยอมวิ่งแล้ว ธนู1อัตรา นายช่าง1อัตรา เงินหมด เงินหมด ขอตังค์หน่อย อันนี้ไม่มีตังค์ ขอตังค์หน่อย ไม่มี What นี่ไอ้นี่ ขอตังค์หน่อย เย้ รวยรวยรวย เราจะค่อยๆอัพไปเนาะ ตรงนี้ใช้3เหรียญก็สร้างเป็นเต็นท์ ชิงชิงชิง มีธงด้วย ธงอะไรเนี่ย จิ้งจกเหรอ ธงโคตรอุบาทเลย ธงจิ้งจก โอ้โห นี่ อันนี้คืออาณาจักรจิ้งจกแล้วฮะ ทำไมมันดูแบบ อ่อนแอยัง อาณาจักรเหรอ ก็ดูเหมือนมันจะมีคนว่างงานก็จับมาเป็นนักธนู อ้าว เรารีบเติมทำไมเนี่ย เสียเหรียญฟรี2อัน ดูสิ ตอนนี้พ่อค้าเขากำลังจะมาเติมธนูให้ แล้วเราเสียเหรียญเมื่อกี้ทำไมตั้ง2อันวะ เฮ้ย โอ้ เสียดายเงินว่ะ ช่างมันเถอะ โอเค เริ่มจะมืดแล้วนะ ก็ สร้างเป็นนี่ หอคอย ช่วงตอนกลางคืนนี่ก็ เป็นช่วงเวลาที่เราต้องรอคอย รอมันเช้าเนาะ เพราะว่าตอนกลางคืนนี่แทบจะทำอะไรไม่ได้เลย มารอลุ้น ว่าต้องมารอดูพวก นักธนูเรายิงปีศาจนะ เนี่ย เอือ เอาให้เงินเฉยเก็บเลย เดี๋ยวเราต้องขยายอาณาจักรซะหน่อยนะ มันเหมือนจะเล็กเกินไปเนาะ ก็เดี๋ยวเราขยายมาตรงนี้ เอ้ย มันเป็นรังกระต่ายพอดีเลยอะ เนี่ย มันเป็นรังกระต่าย แล้วม้าก็ไปกินตรงรังกระต่ายด้วย คือช่วงแรกๆเนี่ยรังกระต่ายอ่ะ มันเป็นที่หาเงินชั้นดีเลย เดี๋ยวเราต้องอัปเกรดอาณาจักรให้มันรุ่งเรืองกว่านี้ แล้วเราก็จะ มีแบบอะไร farmer เนาะ เอ๊ะแต่ยังไม่เห็นที่ทำฟาร์มดีๆเลยอ่ะ โอ้โห อยู่กลางเต็นท์อีกแล้ว คือ ที่ที่ทำฟาร์มเนี่ย มันต้อง อยู่ติดกับไอ ทางน้ำไหลตรงเนี้ย แล้วมันเป็นเต็นท์คนไร้บ้านพอดีไง มันจะเอาไว้ปั๊มประชากร ซึ่ง ถ้าเกิดเราต้องการที่จะสร้างฟาร์มเราก็ต้องมารื้อเต็นท์เขา มันก็จะไกลหน่อย ถ้ารื้อตรงนี้ คือเราต้องดูทำเลดีๆด้วยไง ถ้าเกิดแบบว่า เรารื้อทำฟาร์มตรงนี้ใช่ไหม เราก็ต้องสร้างกำแพงกันพวกสัตว์ประหลาดด้วย เขาเรียกว่าอะไรอะพวก monster